วันนี้นะคะพบกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะ พบกับเซลล์พูนนะคะ วันนี้พูนพามาชม Toyota Camry คันนี้ค่ะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะคะ Minor Change นะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับ Camry คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้ามาแบบโครเมียมค่ะ และมีไฟหน้า เอช ไอ ดี แบบ Single Projector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ และเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ เครื่องยนต์เป็นแบบใหม่นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอย สิบหก นิ้วนะคะ เดี๋ยวพูนพามาชมภายในรถกันนะคะ ภายในของเจ้า Camry คันนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยลายไม้เหมือนเดิมค่ะ แต่จะเป็นลายไม้แบบใหม่ที่ทำให้ดูวัยรุ่นขึ้นนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางค่ะ คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ พร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ สวยหรูมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กว่ากิโลค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและควบคุมหน้าจอค่ะ สะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆนะคะ และมีระบบ Cruise Control ให้ด้วยค่ะ ระบบแอร์นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฟังก์ชันของเขาจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้สำหรับคันนี้นะคะ มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ข้างหน้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วค่ะ และตรงนี้นะคะ จะมีระบบ Wireless Charger นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เจ้า Camry คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันครบเครื่องคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีประวัตินะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ รถทุกคันที่นี่นะคะ สบายใจได้เลยค่ะ เรื่องคุณภาพนะคะ เรามีการตรวจเช็คมาแล้วก่อนที่จะลงโชว์รูมทุกคันค่ะคันนี้เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ มีด้วยกัน สี่ จุดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของท้ายรถกันนะคะ คันนี้นะคะ สามารถกดจากรีโมทได้เลยค่ะ พื้นที่นะคะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะคะ และก็ช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าสังเกตเห็นนะคะ เราสามารถนะคะ เปิดช่องเล็กๆมาเพื่อหยิบของจากภายในรถได้เลยนะคะ สะดวกสบายมาก
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Toyota Camry คันนี้นะคะ ติดต่อพูนมาตามเบอร์ที่แจ้งข้างล่างได้เลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ